สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของการซื้อของออนไลน์ยังไงไม่ให้เจอของปลอมนะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยที่มันผ่านมานะฮะมีเพื่อนๆเนี่ยถามผมมาเยอะมากนะครับว่าพี่ครับร้านนั้นร้านนี้บนช้อปปิ้งออนไลน์เนี่ยเป็นของแท้หรือเปล่านะฮะหรือว่าเป็นของปลอมไหมอะไรแบบนี้นะฮะวันนี้ผมก็จะลองมาสรุปสิ่งที่แบบผมพบเจอมาแล้วกันนะครับ แล้วก็เป็นกฎเกณฑ์ต่างๆ ที่ผมใช้นะฮะในการเลือกซื้อสินค้าแต่ละอย่างบนโลกออนไลน์นั่นเองนะครับซึ่งโดยส่วนมากเนี่ยผมต้องบอกก่อนเลยนะว่าสินค้าที่ผมซื้อออนไลน์เนี่ยเกือบทั้งหมดเนี่ยมันจะมาจากเว็บ Shopee แล้วก็ Lazada นะฮะเป็นหลักเลย 2 เว็บนี้นะครับมันก็จะมีการแบบซื้อตามกลุ่ม Facebook หรือว่าซื้อตาม LINE แอดอยู่บ้างนะฮะแต่ว่าหลักๆเนี่ยจะเน้นไปที่ Shopee และ Lazada เป็นหลักนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้เราก็คงจะเน้นที่ 2 แพลตฟอร์มตัวนี้นะครับที่เราจะมาคุยกันนะฮะโดยที่ผมจะแบ่งเป็นทั้งหมด 7 ข้อด้วยกันนะครับสำหรับการซื้อของออนไลน์นะฮะว่าจะทำยังไงเนี่ยให้เรารอดพ้นจากของปลอมได้นะครับข้อแรกเนี่ยเป็นอะไรที่เห็นได้ง่ายแล้วก็ชัดเจนที่สุดนะครับก็คือการเช็คเรตติ้งร้านนั่นเองนะครับโดยอย่าง Lazada นะฮะเราจะเห็นนะครับว่าร้านเนี่ยเขาจะมีคะแนนเป็นเปอร์เซ็นต์เรตติ้งอยู่ใช่ไหมฮะหรืออย่าง Shopee เนี่ยเขาจะมีเรตติ้งที่เป็นคะแนนของทางร้านอยู่นะครับแน่นอนว่าร้านที่แบบโปรไฟล์ดีๆนะฮะที่ผ่านๆมาเนี่ยมีการส่งของตรงตามที่เราต้องการนะครับเขาก็จะได้คะแนนตรงนี้เยอะนะฮะซึ่งไอ้ตรงนี้เป็นตัวแรกเลยนะที่ผมเนี่ยจะดูก่อนเลยนะครับคือร้านที่แบบเรตติ้งแบบ 70% 60% หรือว่าได้ดาวน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะเลี่ยงไปก่อนเลยนะฮะดูไม่ค่อยน่าไว้ใจแต่ถ้าเกิดร้านไหนที่แบบอย่าง Lazada เนี่ยเรตติ้ง 95 up อะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างจะมั่นใจแล้วว่าเป็นร้านที่มีคุณภาพแล้วก็มีโปรไฟล์ที่ดีประวัติดีอะไรแบบนี้นะครับหรือแม้แต่กระทั่งการดูผู้ติดตามนะฮะเพราะว่าอย่าง 2 แพลตฟอร์มเนี่ยมันก็จะมีการบอกนะครับว่าแต่ละร้านเนี่ยมีคน follow เยอะมากน้อยแค่ไหนนะฮะบางร้านเนี่ยคน follow แบบ 5 คน 10 คนอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะยังดูแบบไม่น่าไว้ใจเท่าไหร่ใช่ไหมครับแต่อย่างบางร้านเนี่ยคนตาม 20,000 กว่าคนอะไรแบบเนี้ยก็อาจจะเป็นร้านที่ดูน่าไว้ใจมากกว่าแล้วก็น่าซื้อมากกว่านะฮะหรือแม้แต่กระทั่งการไปเช็คชื่อเสียงของร้านนั้นๆน่ะนอกแพลตฟอร์มก็ได้นะครับยกตัวอย่างเช่นบางร้านนะฮะเขาจะไม่ได้ขายแค่บน Shopee หรือ Lazada เพียงอย่างเดียวนะฮะเขาจะมีการขายข้างนอกด้วยนะครับอาจจะผ่านทาง Facebook Fanpage นะฮะผ่านทาง LINE แอดหรือว่าช่องทางต่างๆถ้าเกิดร้านข้างนอกเขามีชื่อเสียงดังอยู่แล้วเนี่ยแล้วเราก็มาซื้อร้านเขาบนออนไลน์ด้วยเนี่ยมันก็จะสบายใจได้อีกเปาะหนึ่งเลยนะครับซึ่งตอนนี้มันมีอยู่หลายร้านมากๆเลยนะครับที่ร้านข้างนอกของเขาเนี่ยก็จะเป็นร้านใหญ่นะฮะแบบใหญ่มากๆเลยเป็น dealer ที่แบบมีชื่อเสียงมากๆนะครับแล้วเขาก็จะมีหน้าร้านออนไลน์ด้วยอันนี้ก็จะแบบปลอดภัยมั่นใจได้อีกประมาณหนึ่งเลยนะครับแล้วก็อีก trick หนึ่งในข้อนี้ก็คือการซื้อจากร้านที่เป็นทางการนะฮะอย่าง Lazada หรือว่า Shopee เนี่ยเขาจะมีแบบเป็น Official Store อยู่นะครับหลายๆแบรนด์เนี่ยก็มีกันนะฮะยกตัวอย่างเช่น Longines อะไรแบบนี้เขาก็จะมีร้านที่แบบเป็น Official เลยนะฮะซึ่งมันก็จะเป็นร้านที่เปิดโดยทางแบรนด์เองนะครับมันจะมีสัญลักษณ์บอกอยู่เลยร้านพวกนี้ยังไงมั่นใจว่าได้ของแท้ชัวร์ๆนะครับปลอดภัยกว่ามากๆแต่ราคาเนี่ยอาจจะแพงกว่าชาวบ้านนิดหน่อยนะฮะส่วนลดอาจจะยังแบบมีไม่ได้เยอะเท่าร้านพวกที่เป็น dealer นะครับก็ได้เปรียบเสียเปรียบกันไปนะฮะลองเลือกกันได้ตามความถนัดเลยนะครับส่วนข้อ2เนี่ยก็คือเทคนิคการดูดาวที่ได้จากการรีวิวนะฮะ คือสินค้าแต่ละตัวเนี่ยถ้าเราสังเกตดูนะครับมันจะมีดาวอยู่ใช่ไหมฮะว่า5ดาวเนี่ยสินค้าตัวนี้ได้กี่ดาวนะฮะแล้วก็มีคนรีวิวกี่คนนะครับคือสินค้าบางตัวเนี่ยหน้าตาดูดีมากนะฮะรูปภาพดูสวยงามมากนะเป็นของแท้มากแต่บางทีได้ดาวแค่ดาวเดียวนะครับแล้วก็คอมเมนต์ในทางแบบแย่ๆหมดเลยอ่ะยกตัวอย่างเช่นได้สินค้าไม่ตรงปกสั่งอีกแบบได้อีกแบบและยิ่งบางรีวิวนะฮะที่มีรูปประกอบเนี่ยอันนั้นสำคัญมากเลยนะฮะเพราะว่ามันจะเป็นตัวบอกเลยว่าคนที่สั่งไปแล้วก่อนหน้านั้นอ่ะเขาได้สินค้าเป็นยังไงบ้างเขาแนบรูปมาให้เราดูด้วยอะไรแบบนี้มันก็จะเป็นจุดหนึ่งที่บอกได้ชัดเจนมากๆนะครับซึ่งผมเนี่ยเวลาจะซื้อนาฬิกานะส่วนมากเนี่ยผมก็จะดูสินค้าที่มันผ่านการรีวิวมาก่อนนะฮะอย่างน้อยๆเนี่ยต้องมีสัก 2-3 รีวิวแล้วก็จะให้ดีเนี่ยต้องมีรูปประกอบการรีวิวด้วยนะครับเราจะได้เห็นกันชัดๆไปเลยนะฮะว่าสั่งปั๊บเนี่ยมันจะได้สินค้าหน้าตาประมาณไหนตรงตามปกไหมแบบนี้นะฮะไอ้ตัวเนี้ยก็เป็นอย่างหนึ่งที่ช่วยได้เยอะแล้วก็จะมีอีก trick หนึ่งนะฮะสำหรับคนที่ซื้อใน Shopee นะครับ Shopee เนี่ยมันจะมีส่วนหนึ่งที่เอาไว้บอกจำนวนที่ขายไปแล้วด้วยนะครับคือนาฬิกาบางเรือนเนี่ยสมมติว่าขายไปแล้ว100เรือนเนี่ยมันก็จะขึ้นข้างๆเลยว่าขายไปแล้ว100ชิ้นนะครับมันก็จะเป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบอะที่ทำให้เราตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้นนะฮะก็แสดงว่าไอ้ร้านนั้นน่าจะขายดีพอสมควรนะแต่ก็ต้องดูนะว่าไอ้100ชิ้นนั้นน่ะได้คะแนนเท่าไหร่นะฮะคือขายไป100ชิ้นแต่ได้ดาวรวมกันอะแค่ดาวเดียวอันนี้ก็ไม่น่าไว้ใจนะครับแปลว่า100คนนั้นน่ะก็คือโดนหลอกกันหมดอะ100คนแต่ถ้าเกิดขายไปแล้ว100ชิ้นนะฮะได้ดาวแบบ4ดาว5ดาวอะไรแบบนี้ผมถือว่าโอเคเลยเป็นการขายที่แบบมีคุณภาพด้วยนะครับส่วนข้อ3เนี่ยก็คือการสังเกตราคานะฮะเรื่องของราคาเนี่ยเป็นเรื่องแบบ sensitive เหมือนกันนะครับเพราะว่าเราจะเห็นนาฬิกาบางเรือนนะฮะอยู่บน Shopee หรือ Lazada เนี่ยแต่แบบมีหลายราคามากๆนะฮะซึ่งตรงนี้อาจจะต้องอาศัยการศึกษาข้อมูลของแบรนด์นั้นๆมาประมาณหนึ่งเหมือนกันนะครับยกตัวอย่างเช่น Seiko หรือว่าอย่าง G-Shock อะไรแบบนี้คือถ้าเกิดคนที่ศึกษามาประมาณหนึ่งนะฮะจะรู้ว่า Seiko โดยธรรมชาตินะฮะต่อให้เป็นเครื่อง automatic เครื่องที่แบบเป็นควอตซ์นะฮะเริ่มต้น Seiko เนี่ยก็จะประมาณ 2-3,000 บาทประมาณ 2,000 กลางๆถึง 2,000 ปลายๆนะฮะมีหลุดมา 2,000 ต้นนิดเดียวเองไม่กี่รุ่นนะครับซึ่งอันนี้คือราคามาตรฐานดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราไปเจอ Seiko นะฮะที่มันเป็นเครื่อง auto อะไรก็ตามเนี่ยที่ราคาแบบ900 บาทนะฮะ 1,200 บาทอะไรแบบนี้ให้แบบระวังไว้ก่อนเลยว่ามันอาจจะเจอความแบบประหลาดอะไรอยู่บ้างนะฮะหรือว่าอาจจะเจอสินค้าไม่ตรงปกนะครับเพราะว่าแน่นอนแหละว่า Seiko เนี่ยถูกสุดมันก็แบบไม่มีทางราคาแบบนั้นได้นะครับต่อให้จะลดสต็อกหรือจะลดอะไรมากมายแค่ไหนเนี่ยมันก็จะแบบเต็มที่อยู่ที่ประมาณ 2,000 กลางเท่านั้นนะครับหรืออย่าง G-Shock เนี่ยเจอบ่อยเลยนะฮะ G-Shock บางเรือนนะครับรูปเนี่ยแบบเป็นรูปของแท้เลยนะแต่ขึ้นราคามา950หรือบางทีก็500 บาทอะไรแบบนี้ก็มีนะฮะอันเนี้ยเดาไว้ก่อนเลยว่าอาจจะเจอของปลอมได้นะครับเพราะว่า G-Shock ทั่วไปเนี่ยคนที่แบบศึกษามาประมาณนึงก็จะพอทราบนะว่า G-Shock ลดแบบเทพๆเลยนะฮะเป็นของแท้นะฮะก็จะเจอประมาณสัก 2,000 ต้น 2,000 กลางอันเนี้ยมันก็จะเป็นตัวที่บอกเราได้ไกลๆประมาณนึงนะว่าราคาแบบมีพิรุธนะฮะหรืออย่างบางครั้งที่แบบมันชัดเจนหนักๆเลยนะฮะอย่างนาฬิกาบางแบรนด์น่ะยกตัวอย่างเช่น Longines อะไรแบบนี้ปกติแบรนด์ Longines เนี่ยนาฬิกาเขาจะเริ่มต้นที่ประมาณ 30,000 บาท 50,000 ไปจนถึง 7-80,000 ก็มีนะฮะแต่มันก็จะมีบางร้านนะฮะขาย Longines นะครับแล้วก็ราคาเนี่ย 2,000 นะฮะ 3,000 ก็มีซึ่งพอเราเห็นปั๊บเนี่ยเราก็ต้องแบบรู้ตัวนะฮะว่า นาฬิกาที่ราคาประมาณ 6-7 หมื่นหรือประมาณแสนกว่าบาทอะมีคนเอามาขาย 2,000 อ่ะมันไม่ปกติอย่างแรงนะครับอย่าไปหลงกลง่ายๆนะฮะเราต้องแบบค่อยๆคิดดีๆเลยนะฮะว่ามันเป็นไปได้ไหมนะครับที่จะมีคนเอานาฬิการาคา 6-7 หมื่นอ่ะมาขาย 2,000 ถ้าเกิดมันเป็นของจริงเนี่ยคนก็กวาดซื้อกันไปหมดละแล้วก็ไปขายแบบ 3-4 หมื่นก็ยังได้จริงไหมฮะอันนี้เราต้องแบบพิจารณากันประมาณนึงเลยนะครับส่วนเทคนิคที่4เนี่ยก็คือดูจากแหล่งที่ส่งนั่นเองนะฮะคือใน Shopee และ Lazada เนี่ยมันจะมีการบอกเราด้วยนะว่าสินค้านั้นนะส่งมาจากประเทศไหนนะครับโดยส่วนมากเวลาผมซื้อนาฬิกานะฮะผมจะดูจากนาฬิกาที่ส่งมาจากในไทยเท่านั้นเลยนะฮะคือนาฬิกาบางเรือนอะที่มันเป็นแบรนด์ Swiss นะฮะที่เป็นแบรนด์ดังๆหน่อยอะแล้วมันส่งมาจากจีนเนี่ยอันเนี้ยพอจะเห็นความแบบแปลกๆได้พอสมควรละนะครับคือยกตัวอย่างง่ายๆนะฮะอย่าง Rado Longines Tissot อย่างเงี้ยถ้ามันส่งมาจากจีนอะและราคาแบบถูกแปลกๆด้วยอันเนี้ยหลีกเลี่ยงไว้ก่อนเลยจะดีที่สุดนะครับเพราะว่าอันเนี้ยผมเจอเยอะเหมือนกันนะฮะแต่มันก็จะมีบางแบรนด์เหมือนกันที่เป็นข้อยกเว้นนะอย่างเช่นพวก Ciga Design นะฮะพวก Xiaomi พวก Amazfit อะไรแบบเนี้ยมันก็อาจจะมีบางเรือนที่ส่งมาจากจีนได้เพราะว่าฐานการผลิตเขาอ่ะจะอยู่แถวนั้นนะครับแต่นาฬิกาหลายๆเรือนที่แบบมันผลิตนอกจีนอ่ะอย่างเช่นพวกนาฬิกาจาก Swatch Group นะฮะพวกเนี้ยเขาจะผลิตใน Swiss เกือบทั้งหมดเลยนะครับดังนั้นถ้าเกิดมันส่งมาจากจีนเนี่ยอันนี้แปลกๆละส่งมาจากไทยเนี่ยมันยังพอ make sense เพราะว่าตัวแทนจำหน่ายเขาก็อยู่ในไทยด้วยอะไรแบบนี้นะครับส่วนข้อ5เนี่ยก็คือการทำความเข้าใจเรื่องของ branding นะครับอันนี้อาจจะต้องใช้เวลาแล้วก็ใช้การศึกษาพอสมควรนะฮะแต่มันจะมีประโยชน์มากๆเลยนะถ้าเกิดเราเข้าใจข้อนี้นะครับก็คือถ้าเกิดเราไปศึกษาดูเราจะพบว่านาฬิกาในพวก Shopee Lazada เนี่ยแพงที่สุดเนี่ยมันก็จะมีแบบไม่เกินแสนหรือว่าประมาณแสนต้นๆเท่านั้นเนี่ยนะครับคือแบรนด์ที่แพงกว่านั้นเนี่ยเราจะแทบไม่เจอใน Lazada หรือว่าใน Shopee อย่างแบบถูกต้องอย่าง Official เลยนะฮะยกตัวอย่างเช่นเราจะไม่มีทางเจอพวก Rolex ของแท้นะฮะ Tudor Hublot AP Patek เนี่ยคือตัดทิ้งไปได้เลยเพราะว่านาฬิกาพวกนี้เขาก็จะขายผ่านบูติกหรือว่าผ่านทางตัวแทนจำหน่ายของเขาที่มันได้รับการรับรองอย่างเป็นทางการมากๆเท่านั้นนะฮะซึ่งเท่าที่ผมลองดูนะครับนาฬิกาที่แพงที่สุดนะที่แบบเกรดสูงมากๆที่สุดแล้วอะบน Lazada แล้วก็ Shopee เนี่ยเต็มที่ก็จะประมาณ Longines นะครับ Rado หรือไม่ก็ Oris นะครับคืออย่าง Longines แล้วก็ Rado เนี่ยจะเป็นแบบ Official Store ของเขาเลยนะฮะ Swatch Group ขายเองเลยอันนี้ปลอดภัยชัวร์ๆนะฮะแต่อย่าง Oris เนี่ยก็จะเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับแต่หลายๆร้านเนี่ยก็จะเป็นตัวแทนที่ถูกต้องอย่างเป็นทางการนะครับก็ค่อนข้างไว้ใจได้แล้วก็มั่นใจได้นะฮะซึ่งถ้าเกิดเราเข้าใจเรื่องของแบรนด์นะครับว่าแบรนด์ที่มันแพงกว่านี้ปั๊บเนี่ยแทบจะไม่เจอบนพวก e-commerce platform พวกนี้แล้วเนี่ยเราก็จะหลีกเลี่ยงการซื้อนาฬิกาปลอมได้อย่างง่ายขึ้นอีกประมาณหนึ่งเลยนะครับส่วนข้อ6เนี่ยเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งของผมเลยนะฮะที่ผมอยากจะแนะนำทุกคนเลยนะครับก็คือการทดลองซื้อนั่นเองนะครับคือเอาจริงๆนะฮะต่อให้ผมพูดข้อ1ถึงข้อ5เนี่ยไปจนจบละนะครับแล้วก็เพื่อนๆลองดูตามร้านใน Shopee Lazada แล้วใช่ไหมฮะแล้วก็พบเจอแล้วนะว่ามันมีร้านที่ตรงตามนี้เป๊ะเลยนะครับ5ข้อเนี่ยมีครบเลยแล้วก็น่าเชื่อถือมากๆนะฮะแต่มันก็อาจจะแบบเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันจริงๆอะที่ซื้อไปปั๊บเนี่ยบางครั้งมันก็อาจจะยังไม่ได้ของที่แบบมันถูกต้องตามที่เราต้องการนะฮะดังนั้นเนี่ยผมก็เลยจะแนะนำว่าให้เพื่อนๆเนี่ย ลองเริ่มซื้อเรือนที่แบบไม่ได้แพงมากดูก่อนนะฮะถ้าเกิดเพื่อนๆมีร้านหนึ่งอ่ะที่แบบอยากซื้อหลายเรือนเลยนะฮะให้ซื้อเรือนที่แบบถูกสุดก่อนมาเรือนหนึ่งเพื่อมาดูว่าเราได้เรือนที่แบบมันดีจริงไหมแล้วก็ตรงตามที่เราต้องการจริงไหมนะฮะถ้าเกิดมันใช่นะเราก็ค่อยๆอัปเกรดไปเรื่อยๆนะครับซื้อเรือนที่แพงมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้นะครับโดยที่ผ่านมาเนี่ยเวลาผมจะซื้อนาฬิกายี่ห้ออะไรก็ตามนะฮะจากร้านใหม่ๆที่ผมยังไม่เคยซื้อมาก่อนเนี่ยผมจะเริ่มซื้อจากแบบพวกถูกๆอ่ะอย่างเช่น Casio ประมาณ900 บาทหรือว่านาฬิกาอื่นๆที่แบบราคาประมาณไม่เกิน 2,000 อะไรแบบเนี้ยจะซื้อประมาณนี้ก่อนนะฮะแล้วก็พอได้ของมาเสร็จปั๊บเนี่ยดูว่าสภาพเป็นยังไงบ้างนะครับส่งมาเร็วไหมทุกอย่างดูดีโอเคไหมนะฮะถ้าเกิดโอเคเนี่ยก็ค่อยอัปเกรดไปตัวต่อไปนะฮะไปตัวที่แพงขึ้นอย่างเช่นเริ่มมาเป็น Seiko 3,000 4,000 5,000 อะไรก็ว่ากันไปนะครับอันนี้ก็จะทำให้ลดความเสี่ยงลงไปได้ประมาณหนึ่งเลยนะฮะก็คือทดลองซื้อดูก่อนนั่นเองนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดมันโอเคก็ค่อยๆอัปเกรดไปเรื่อยๆนะครับส่วนข้อสุดท้ายข้อ7เนี่ยจริงๆเป็นหลักการที่ง่ายๆนะฮะแต่จำเป็นจะต้องทำอย่างยิ่งก็คือการใจเย็นนั่นเองนะครับคือข้อ1ถึงข้อ6เนี่ยมันจะไม่มีประโยชน์เลยนะฮะถ้าเกิดเราใจร้อนนะฮะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะเจอนาฬิกาที่แบบมันถูกแปลกๆอ่ะแต่เราก็อยากได้มากๆอ่ะเหลือสินค้าอยู่1ชิ้นอะไรแบบนี้นะครับก็เลยรีบกดมาก่อนเลยพอกดมาเสร็จปั๊บนะฮะลืมเช็คลืมดูประวัติให้ดีนะฮะลืมเทียบหาข้อมูลสุดท้ายปั๊บเนี่ยได้ของแบบไม่ตรงปกหรือว่าไม่ตรงตามที่เราต้องการก็ซวยกันไปเลยนะครับดังนั้นเนี่ยสุดท้ายนะฮะค่อยๆหาข้อมูลไปนะฮะศึกษาไปเรื่อยๆนะครับนาฬิกาที่มันจะเป็นของเราเนี่ยสุดท้ายมันก็จะเป็นของเราไม่ต้องรีบร้อนนะฮะดูดีๆก่อนนะฮะแล้วก็เปรียบเทียบราคาหลายๆที่อะไรก็ว่ากันไปนะครับซื้อเมื่อเรามั่นใจเท่านั้นนะครับเราก็จะได้สินค้าที่ตรงกับที่เราต้องการจริงๆนั่นเองนะครับ ก็เป็นยังไงบ้างนะฮะสำหรับ7ข้อที่ผมพูดถึงนะครับหวังว่าหลายๆคนเนี่ยจะลองเอาไปใช้ดูนะแล้วก็ลองไปซื้อตาม Shopee Lazada ได้อย่างสบายใจมากขึ้นนะครับเพราะว่าที่มันผ่านมาเนี่ยมีเพื่อนๆถามผมมาเยอะมากจริงๆนะครับผมก็แบบอธิบายยากนะเพราะว่ามันมีหลายปัจจัยมากๆนะครับดังนั้นก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนที่กำลังสงสัยกันอยู่นั่นเองนะครับก็ฝากเพื่อนๆกด Subscribe Channel ของเราด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้เรามีระบบสมัครสมาชิกรายเดือนด้วยนะครับซึ่งสมาชิกรายเดือนเนี่ยเราก็จะมีคอนเทนต์พวกเป็น Exclusive Content นะฮะเช่นพรีวิวนาฬิกาที่กำลังจะรีวิวนะฮะหรือว่าเป็นภาพเบื้องหลังการทำงานหรือว่าเป็นภาพพิเศษนะครับที่จะเห็นได้เฉพาะสมาชิกเท่านั้นด้วยนะครับก็สามารถกดปุ่มสมัครที่ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ